วันนี้พามาดูระบบที่บ้านตัวเองนะครับ ติดเครื่อง DEYE ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เป็นตัวขนาด 5 กิโลวัตต์ไฟ single phase นะครับ วันนี้แดดก็กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้แดดมีก้อนเมฆบ้าง เดี๋ยวหุบเดี๋ยวมีแดดนะครับนี่แดดกำลังมาแล้วฮะเพิ่มเป็น 4.1 4.2 นะฮะประมาณนี้ การใช้ไฟนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทำงานอยู่บ้านเราจะเปิดแอร์ข้างล่าง เป็นแอร์สี่ทิศทางขนาด 36,000 BTU ตัวนี้ครับ กินไฟรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นทั่วไปอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลวัตต์ ตอนนี้นะครับก็คือคอนเซปต์ของมันก็คือเป็นผลิตมาใช้นะครับในรูปบ้านตัวนี้เนาะเหลือใช้เนี่ยก็เก็บมาชาร์จลงที่แบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่เราก็มีอยู่ที่50เป็น 85%แล้วนะครับ เหลือใช้เอามาชาร์จที่แบตเตอรี่ ไฟการไฟฟ้านะครับจะมาเลี้ยงแค่ 20 วัตต์นะครับ น้อยมากๆเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เราเปิดแอร์เย็นสบายเลยที่บ้าน โดยที่แทบไม่ได้ดึงการไฟฟ้ามาเลย พูดถึงก็คือมันไม่ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ แต่ตัวที่ไฟมาเลี้ยงตัวนี้มันเป็นไฟในส่วนของที่มา ตรวจจับเลี้ยงระบบอินเวอร์เตอร์เฉยๆอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เรามีอยู่ที่ 85% แบตเตอรี่เราใช้เป็นยี่ห้อ LVTOPSUN ด้านล่างนี้นะครับ แบตเตอรี่ LVTOPSUN เป็นโมเดล G3 นะครับ ขนาด 51.2 โวลต์ 300 แอมป์อยู่ที่ 50 เอ้ย 15.36 กิโลวัตต์อาวนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เรานะครับก็สามารถ touch screen ได้บอกค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกรอบชาร์จด้วยนะครับ สามารถ touch screen ได้ มาดูระบบ control เรานะครับ ตัวระบบ control เราตรงนี้นะครับ เราจะประกอบ ติดอยู่ที่ 2 string นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่ฟิวส์เข้าไป จะมีแค่ circuit breaker แล้วก็เป็น Surge Protection ฝั่งของ DC นะครับ จะมี 2 string ควบคุม 2 PV แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของบริษัทเราเอง เป็น Eco Solar ทั้งเบรกเกอร์ทั้ง Surge Protection เลยนะครับ จะเป็นของมาตรฐานเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ควบคุมระบบ AC นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบรกเกอร์ RCBO ขนาด 32 แอมป์มาพร้อมกับ Surge Protection นะครับ เป็นฝั่งของไฟ AC 1 เฟสนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเก่าเราแต่ก่อนเราติดเป็นหัวเว่ยไว้นะครับ เรายังไม่ได้ถอดออกเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วระบบบ้านเราก็จะติดประมาณนี้นะครับ โดยใช้รางเหล็กใช้อุปกรณ์พวกนี้ เป็นระบบมาตรฐานทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่องถึงความสวยงามด้วยนะครับ